ครับคุณผู้ชมครับวันนี้พามาชมโรบิ้น NB 253นะครับหัวไข่มือสองญี่ปุ่น นี่ ทำสีให้ใหม่นะครับหัวไข่นี่เพราะว่า <coughs> ตัวหัวไข่เองเนี่ยมาจากญี่ปุ่นไม่เคยสวยเลยตัวนี้นะไม่รู้คือชุดสีเขาแบบไม่ได้ทำเงาเงาแบบเนี้ยมันเป็นด้านๆน่ะ แล้วก็มันขี้เหร่นะครับเราก็เลยทำสีชุดสีเหลืองให้ใหม่ก็ดูสดใสขึ้นนะ น้ำหนักเบาครับเพียง 4.2 กิโลกรัมเบนซิน 2 จังหวะ 25 ซีซีนะฮะ NB 253นะครับคันเร่งเนี่ยจะเป็นแว้นๆนะครับนี่ นะครับสวิตช์ดับอยู่ตรงนี้น้ำหนักเบาเสียงนุ่มนะรุ่นนี้ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะฮะขายที่ 3,800 รวมส่งนะฮะมีใบมีดมีสายสะพายมีบังย่าให้เรียบร้อยประกันให้120 วัน ดูแลให้ตลอดอายุการใช้งาน ติดแล้วชกลงเสียงมันไม่ดังฮะนุ่ม ตัดนิ่มดีฮะ อะไรเยอะนะฮะถังมีแล้วเสื้อลูกมีขายแล้วคาบงคาบูหาได้ทั่วไปคัดเคิร์ดนะครับ ติดง่ายเครื่องฟิตครับเครื่องเกิน 90% นะฮะตัวนี้ นี่สวยๆเลยใครมองหาโรบินสวยๆนะฮะเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเมื่อคืนประมูลออกไป2ตัวแล้ว นะครับเก็บตัวนี้ไว้ นะครับ ก็ดูภาพรวมเนาะ นะครับ นี่นะครับ ปืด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  นี่นะครับ NB 253นี่หัวเกียร์ก็หมั่นอัดจระบีนะครับทุกๆ20 ชั่วโมงการใช้งานนะครับ หลังจากเลิกใช้งานแล้วก็เทน้ำมันออกให้หมดนะครับจนกว่า แล้วก็สตาร์ทจนกว่าเครื่องมันจะดับนะครับค่อยเอาไปเก็บนะฮะ นี่เสียงนุ่มๆเลยอ่ะ ใครชอบก็จัดไปได้เลยนะครับ 3,800 รวมส่งนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางให้บวก200 บาทนะครับ สวัสดีครับ